ตัดผมดิ ตัดผมไม่ตัดผมดิ เสียเติ้ลอยู่ไหนวะ ไปตัดผมไปตัดผม <coughs> อาแมนเหรอรออะไรอาแมนเหรอ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไปตัดผมแล้วรีบมาขึ้นตีมแล้วรีบลงปิดกล้องรีบปิดกล้อง นั่งทำใจอยู่เนี่ย จะไปตัดผมแล้วครับ ไว้บันทึกแบบไปตัดคลิปต่อไง เดี๋ยวนี้พีทีเคได้ยอดเยอะๆพี่คิดดีแล้วใช่ไหมมันหมื่นนึงอะ ตาต้น ถ้าเองช่วยดับถ้าพวกเองช่วยพี่ดับตั้งแต่เมื่อวานอะ ไม่ต้องไปตัดหรอกชนะ ถ้าดับให้ดีๆคือได้ตังค์แล้ว เสียตื่นเสียไอ้นี่หรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่กว่าเสียจะมาดูรอบไปครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้ตาย เกิดอะไรขึ้นเมื่อวานไม่เสียท้าไง จัดให้คนดูจัดทีมให้ถ้าชนะก็ได้หมื่นหนึ่ง แต่ถ้าแพ้อะไปตัดผมทรงอานายอ่ะ จะได้ก็ก็ได้ตังค์แต่ต้องไปตัดผมอ่ะ นี่จะไปตัดจัดจริงนะเนี่ย รออะไรอ่ะ ก็ได้อยู่มั้งน่าจะเท่อยู่ โอ้ยเมื่อวานจัดตัวให้ดีๆผมไม่ต้องอู้ผมไม่ต้องมาในนี่หรอกเนี่ย เฮียไปจะไปบอกช่างไงเนี่ยแล้วขับรถไปดูร้านก่อนไปแวบดูร้านก่อนนะแป๊บนึง ตั้งกล้องไหนเนี่ยที่ไม่มีที่จับโทรศัพท์ด้วย อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับใครมันเลือกตัวให้โอ้โห หลายคนครับ ไอ ผมเวลามาถามเราเราแนะนำแต่สิ่งดีๆไป ถึงเวลาที่เราอยากให้ช่วยไม่มีใครช่วยสักคนครับ เพราะฉะนั้นกินนิ่มครับ เมื่อวานอะ กินนิ่มแล้ว เตรียมหมวกก่อนวะเหี้ย ขอให้คนไม่เยอะที่ร้านอะ กูกลัวตัดอยู่แม่งมีคิวมาดิเหี้ย เป็นขับมาแล้วพี่เหรอมีพี่เคียวคนนึงพี่เคียวลาฟินยาตัวเดียวพี่เคียวอะ ที่เหลือแม่งกองหลังล้วนเลยเมื่อวานอะเดี๋ยวลงคลิปให้ดู แป๊บนึงนะ ตั้งกล้องนี่ก่อนนะเดี๋ยวไป ขับรถไปก่อน เดี๋ยวไปดูร้านก่อนนึง มันมันจะโดนไอ้นี่ปะ มันจะโดนแบนปะวะ ไลฟ์สดตอนขับรถอะไม่โดนหรอกมั้ง แต่ไม่ไกลครับนิดเดียวไม่ถึงโลเลย เนี่ยเอามอไซค์ไปเขินหัว ไม่อยากไปร้านที่ตัดประจำอ่ะคนมันเยอะครับเขาตัดดีคนมันเยอะ อายคน ไปไหนนี่ไปตัดผมไงครับไปไหนแล้วครับคุณพี่ชาย เสียดายเมื่อวานผมไม่ตื่นดูไม่มีใครช่วยผมเลยเมื่อวานน่ะ ดูร้านหน่อยไปดูร้านหน่อย ไม่รู้ล่ะผมเอาให้ดูเขาตัดให้ตัดให้งั้นน่ะ เลยเลยเลยถึงแล้วเนี่ยร้านน่ะ มันมีที่จอดรถปะเนี่ยจอดได้ปะเนี่ย ไม่เชี่ยมีมอไซค์ด้วยวะ ไลฟ์สดตอนบอกพี่เขานี่แหละให้จะได้รู้นะผมจะเอาให้ดูเลยนะจะเอาให้ดูเลยนะ เหี้ยลืมหยิบหมวก หมวกแป๊บวะ ไม่ไปเที่ยวในไทยก่อนเหรอ มันไม่ไปพี่ ถามแล้วมันหลับ
ครับ
พี่ตัดทรงโรนลโด อาร์ ไนน์ อ่ะ
ยังเป็นยังเป็นยังไงฮะ
รู้จัก รู้ รู้จักโรนลโด อาร์ ไนน์ ปะเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
เดี๋ยวเอาให้ดู
นั่งลงก่อนนะ
เดี๋ยวให้ดูรูปก่อน ทรงเนี้ยพี่
อืม
ทรงเนี้ย
จ้าจริงเหรอ
ตัดจริง พี่ตัดได้ปะ
จ้าจริงเหรอ
เอาจริง เอาจริงนะพี่ก็ถามผมไม่ผมไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ เอาจริง เอาจริง
เล่นบอลเหรอ
ฮะ
เล่นฟุตบอลเหรอ
เป็นนักฟุตบอลพี่
อ้าว
อ่าให้ดูก่อน ดูดูก่อน ดูให้มันแบบเออ
อ่า
ดูก่อน
คุยกับใครไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดอยู่
ที่ตอกเหรอ
ไอ้ YouTube
ยูทูบเหรอ
ใช่ครับ
จะเอาตรงนี้เหรอ
ใช่พี่ โหพี่ถามผมไม่มั่นใจแล้ว
เดี๋ยวขอดู อยู่บอลเลยนะ
พี่
ได้
ได้ปะ
ได้
แต่พี่ก็ปล่อยมันลงมาหน่อยหัวผมมันล้านไง
ได้ได้ได้ปล่อยลงมาหน่อยโอเคปล่อยลงมาประมาณหน้าผาก
ใช่พี่
ปล่อยลงมาประมาณนี้ก่อน
เออเดี๋ยวใช่แล้วค่อยไอ้นี่เอา
อ่าข้างหลังข้างหลังจะเอาใส่ลายเล็กๆไปก่อน
ไม่ลายไม่ต้องพี่เอาลายอะไร
แล้วใส่ลายไปก่อนแล้วก็เอาออกทีหลัง
ลายอะไรอ่ะ
ปลัดขิก
ปลัดขิกไม่เอา
นะ
<laughs> จ้าง
เฮ้ย
จ้างจะปลัดขิกใส่ข้างหลังให้เฉย
ปลัดขิกชาวไทย ฟุตบอลชาวไทยตามตัวไหมล่ะอืมอ้าวตามได้
ไหนอ่ะอุ้ยพี่ไม่ตั้งดิเดี๋ยวเราให้เขาดูตอนตัดเสร็จดิ
เหรอ
ใช่
ยังไม่ปิดเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปิดแล้ว
อ่าเหรอ
จำได้ไหมเนี่ยพี่หรือต้องดูรูปดูรูปปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วใช่ปะมันง่ายใช่ไหม
ไม่ดูเหรอยูทูบเบอร์
ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพี่โอเคผมมาตัดแล้วนะไอ้นี่ก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใน stream
ไลฟ์สดอะไร
แต่เขามันไม่ลุ้นพี่ถ้าไม่เจอใน stream โอเคโอเคลุยกดลงไงวะเนี่ย
ข้างบนไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ
ในตัวนี้นะเออ
โอเคโอเคไปแล้วไปละ
อ๋อ